สวัสดีค่ะ ดิฉันกนกรัตน์ นิ่มสมุทร บูธนะคะ วันนี้ดิฉันยืนอยู่ที่หน้าศาลสิทธิมนุษยชนแห่งยุโรปค่ะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือ เอ่อ ปี สองพันสิบสาม นะคะ วันนี้ดิฉันมาที่ศาลสิทธิมนุษยชนแห่งยุโรปเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ เพื่อมาเอ่อสอบถามความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีของดิฉันที่เอ่อเรียกร้องเอ่อสิทธิมนุษยชนกับทางเอ่อรัฐบาลอังกฤษนะคะ ที่เข้ามาละเมิดสิทธิมนุษยชนในความเป็นครอบครัวของดิฉันนะคะ การเดินมาเดินทางมาครั้งนี้ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ เพราะว่าตรงกับหน้าหนาว ซึ่งหิมะก็ตกแล้วก็เอ่อเป็นน้ำแข็งไปหมดนะคะ จะเดินไปไหนมาไหนก็ค่อนข้างที่จะไม่สะดวกนะคะ แต่ดิฉันก็มาค่ะ เพราะว่าหนึ่งคือดิฉันต้องการเรียกร้องถึงชีวิตของดิฉันให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม เพราะตอนนี้ดิฉันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะคะ เนื่องจากหนึ่งหย่าก็ยังไม่ได้หย่านะคะสองคือกลับเข้าไปที่ประเทศอังกฤษก็ไม่ได้นะคะ แต่ว่าณวันนี้ก็รอผลที่ศาลสิทธิมนุษยชนแห่งยุโรปเพียงอย่างเดียวว่าจะมีคำสั่งอย่างไรลงมาบ้างนะคะ แต่ว่าความคืบหน้าก็ยังไม่ไม่ไม่ชัดเจน เนื่องจากว่าต้องรอ บทสิ้นสุดหรือว่าบทสรุปจากทางรัฐบาลอังกฤษเสียก่อน เนื่องจากว่ากระบวนการในชั้นศาลยังอยู่ที่ศาลอุทธรณ์อยู่นะคะ ซึ่งทาง process หรือว่ากระบวนการที่ศาลสิทธิมนุษยชนแห่งยุโรปจะเริ่มต้นได้ ต้องได้รับคำตอบสุดท้ายจากทางรัฐบาลอังกฤษเสียก่อน ว่าทางเขาจะรับคำอุทธรณ์ของดิฉันที่ว่าหรือว่ามอบวีซ่าให้ดิฉันกลับเข้าไปดำเนินธุรกรรมทางด้านการหย่าที่ประเทศอังกฤษหรือไม่ค่ะ นะคะ ก็วันนี้ถึงจะลำบากอย่างไร ดิฉันก็ยังคงต่อสู้ต่อไปเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมนะคะของเอ่อสิทธิของคนไทย หรือว่าสิทธิของประชาชนคนไทยที่มีคู่สมรสเป็นคนต่างชาตินะคะ ว่าหนึ่งคือ คนเราทุกคนเป็นคนที่เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเกิดที่ประเทศไหนเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกเกิดได้ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นคนไทย หรือคุณจะเป็นคนในยุโรปหรืออเมริกา คุณก็มีสิทธิเท่าเทียมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ